สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ งวดที่แล้วนะคะแอดก็ไม่ได้ลง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะคะ วิ่งหกแล้วก็รูดห้านะคะ ศูนย์นะคะแอดก็จะให้ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะ สำหรับหกนะคะแอดก็จะให้ หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกห้าห้าหก แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ สำหรับห้านะคะแอดก็จะให้ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ก็ห้าสามสามห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้านะคะ หกนะคะแอดก็ชอบหกหนึ่ง หกหนึ่งกับหกเจ็ดนะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบ ห้าสองกับห้าสามนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ศูนย์ศูนย์ หกหก ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ สามศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งห้าสอง แล้วก็ศูนย์หกห้านะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ